สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่มี หนึ่งร้อยสิบ แอล อี ดี ปี สองพันยี่สิบ นะ คันนี้ถูกมากนะ เอาไป สามสิบเจ็ด เค นะ รวมส่งทั่วประเทศไทยนะ คันนี้เข้าแนนได้ สามสิบห้า เค บวกนะ เกือบ สี่สิบ เค นะ อ่า แบ่งปันกันไปเลย คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมนะ อันนี้เป็น หนึ่งร้อยสิบ แอล อี ดี ลูก ห้าสิบสาม ไม่ชักนะ ฟิตใหม่ครับ เรือนเร่ง ยี่สิบเจ็ด นะ แล้วก็มีกองเลดนะ โอเค ท่อเป็นเฮงสุพรรณนะ เบิก นี่ครับ โช้คหลังคาบิตัวแกนใหญ่นะผม สวยๆ อ่ารถสภาพคือแบบรถบ้านเลยนะ สภาพสวยกิฟเลยเครื่องไม่เคยผ่านนะครับผมนะ เครื่องแห้งอันนี้ดูชุดหัวก่อน นี่ครับ หัวแห้งๆนะเป็นไง มีกองเลดด้วย อ่าอย่างสวย คันนี้เล่มเอกสารเล่มเอกสารครบโอนภาษีหกเจ็ดนะ อ่า เป็นตัวสตาร์ทมือ ฟังเสียงก่อน สามสิบเจ็ด เค รวมส่งทั่วประเทศไทยหรือ สามสิบเจ็ด แบงค์เทานะ นี่ติดง่ายๆ ลูกห้าสามดันโลนะ ท่อผ่าเปิดทรงสวยๆนี่มาดูหน้าไม้มาดูหน้าไม้รถบ้านแท้นะอันนี้เป็นรถน้องชายผมนะ นี่ครับ หน้าไม้เก้าพันเจ็ดนะ รถไม้แท้นะ รถไม่เคยกอไม้ไม่เคยทำอะไรเลยนะ ผมเช็คได้นะ อ่า ดูความสวยครับ เพราะน้องชายผมทำแต่งานนะ เขาไม่ได้ใช้เขาเลยมาแบ่งให้ผมนะ อ่า สวยป่ะอ่าเดี๋ยวดูทรงดูทรงกันจัดทรงมาแล้วนะหน้าหลัง คันนี้ สามสิบเจ็ด เค นะ รวมส่งทั่วประเทศไทยรับเองเอาไป สามสิบห้า เค แบ่งปันกันใช้ โปรปีใหม่เป็นไงทรงสวยป่ะ ประมาณนี้ครับ ใครชอบ ใครชอบนะ ทักมาได้เลยครับ จิ้มลิงก์มานะ หน้าโปรไฟล์ TikTok ผมจะมีลิงก์นะครับผมนะ ไม่ว่าจะเป็นแอปเขียวแอปฟ้าได้ทุกช่องทางนะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับไลน์เว็บเจ้า แอล อี ดี ปี สองพันยี่สิบ เอส ห้า ครับผม